อ่าครับผมก็สวัสดี ชาว ROV carano chess นะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับจะมาเล่นเผ่าสัตว์ป่าแต่จะเสริมความแข็งแกร่งนะครับ เพิ่ม เปลี่ยนจาก เมื่อวานนะครับที่เราลง support ไปสามเนาะวันนี้จะเปลี่ยนเป็น support สองนะครับ แล้วก็ เราจะเอา มาหลอดไปหนึ่งตัวนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวดูเลยนะครับ เกมจะเริ่มต้นยังไงนะครับ อ่าข้อดีของการเล่น deck นี้นะครับ เราแทบจะไม่เสียเลือดเลยนะครับ นี่ครับตอนแรกเราก็เลือกตัวมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ได้ตัวซ้ำกันได้สองดาวนะครับ จะดูนะครับว่าเราจะชนะไหมนะครับ นะครับ พยายามจัดนะครับแรกๆเนี่ยคือให้มันมี combo สักหนึ่งหรือสองอันนะครับ เราก็จะชนะนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่าเกมนี้ รอบนี้จะเป็นไงครับ นะครับ ก็ผ่านฉลุยครับ ชนะนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเราจะสามารถชนะรัวเลยนะครับ นะครับ เผ่าสัตว์ป่าขึ้นมาก็ซื้อไว้ครับ ผมมีสองดาวสองตัวนะครับ เป็นต้นเกมเป็นตัวที่หาง่ายนะครับ เอ่อ combo ของ support นะครับ จะหาง่าย ถ้าเกิดได้สามเลยก็ยิ่งดีนะครับ จะช่วยให้เราชนะเกมได้มากขึ้นนะครับ อ่ะ อันนี้ถือว่าเราโชคดีนะครับ เจอที่ อ่า คนเล่นแผนเก็บเงินนะครับ ตัวเดียว เราไม่ต้องกลัวนะครับ เราอาศัยชนะรวดนะครับ เราก็ได้เงินเหมือนกัน ครับ แล้วก็ลองดูนะครับว่ามีใครเล่นเหมือนเราหรือไม่ ในตอนนี้นะครับก็เป็นการลงแรงนะครับ แรงคอมมานเดอร์นะครับ ก็ ในตอนปัจจุบันเนี่ยครับ ยุคปัจจุบันเนี่ย คนจะไม่ค่อยเล่นกันแล้ว เผ่าสัตว์ป่านะครับ ก็จะมีประมาณ ถ้ามีเราเนี่ยก็จะมีคนหนึ่งที่จะเล่นสัตว์ป่าเหมือนกับเรานะครับ เรื่องการแย่งตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่มันจะมีปัญหาเรื่องการออกตัวยากนิดนึง ตัวสมัย เอ่อ ตัวรอบหลังๆครับ เทลอะครับ ก็จะออกยากนิดนึงนะครับ ก็ดูนะครับ เห็นไหมครับ ฮิวนะครับ เราก็ชนะได้ยังไม่แพ้เลยนะครับ อ่ะ เราซื้อรวยนะครับ ซื้อเผ่าสัตว์ป่ามา อันนี้ถ้าเกิดว่าตัวมาเราก็ให้อยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบ ก็ได้ครับ ถ้าเราซื้อนะครับซื้อให้เงินลดต่ำกว่า สามสิบ เนี่ย เราก็อย่าให้ต่ำกว่า ยี่สิบ แล้วกันครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ เจอคีป เราก็ลงตัวที่เป็นตัว damage ให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าเผ่าสัตว์ป่าเนี่ย เรื่อง damage เนี่ย ถ้าเกิดว่ายังไม่ครบ หก combo แล้วมันก็จะ อ่า damage เราจะน้อยนะครับ แล้วก็ช้าด้วยอ่ะ อันนี้เราก็ลงเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องกังวลอะไรครับ ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อ่า เผ่าสัตว์ป่าสองครับ support สอง นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า อ่า ในรอบนี้เราจะเป็นไงนะครับสำหรับบางคนนะครับที่เล่นเอาตัวสัตว์ป่าลงอย่างเดียวเลย ผมว่ามัน มันมีโอกาสแพ้สูงนะครับ ให้เราหาตัวที่ อ่า เผ่า heal นะครับ support นะครับ ให้มา heal เรา แล้วเราก็จะชนะนะครับ เนี่ยครับ เราก็ชนะอ่ะ เราซื้อหนังสือเก็บไว้เลย รอเทลมานะครับอย่างนี้พวกบอดัมจะออกมาประมาณรอบสี่รอบห้านะครับ เป็นบางตานะครับ บอดัมแล้วก็เครสนะครับ จะออกมา เราก็ซื้อเก็บไว้นะครับ ถ้ามีโอกาสลงก็ลงได้เลยนะครับ อ่าเราจัด เอา carry ไปอยู่มุมนิดนึงนะครับ แล้วก็เอา support เราลงปิดไว้เนาะ เพื่อป้องกันการล้วงอย่างนี้นะครับ เจอคีเรนสามดาว นะครับ จะสังเกตว่าตานี้เรา อาจจะแพ้นะครับ อ่ะ ถือว่าฉิวเฉียดนะครับ ไม่แพ้ครับ ตานี้ นิดเดียว นะครับ เพราะว่าตัวเรายังไม่ออกจริงๆ ถ้าได้ carry มาอีกตัวลง carry ไปอีกตัวหนึ่งเราโอกาสชนะจะมากกว่านะครับ อันนี้ผมก็วางแล้วครับ carry สอง สัตว์ป่าสี่ แล้วก็ support สองนะครับ ต้นเกมเนี่ยผมจะใช้เครสนะครับ เราต้องดูตามของด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าของยังไม่มาเนี่ย ถ้าเอาบาดัมลงเนี่ย มันยัง ถ้ามันยังไม่ฝังเนี่ย เอ่อ ผมว่าลงเคสจะดีกว่า นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ลงยอนไว้นะครับ เป็นตัวหลอกครับ เพราะว่าเราจะเอาฟินิกซ์ไว้โจมตีนะครับ อ่ะครับ เห็นไหมครับ เครสต้นเกมก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ดวง ค่อนข้างดีนะครับ ได้เทลมาละ แล้วก็เปลี่ยนยอนออกเลย แล้วขายทิ้งเลยนะครับ ไม่มีความจำเป็นละ carry เราใช้แค่สองตัวก็พอแล้วครับ นะครับ อันนี้เจอ creep ก็ไม่มีปัญหาครับ เราก็ลง carry ใหม่ตัวเนาะที่เราเก็บไว้ นะครับ เพื่อเอา damage ให้เร็วนิดนึง ตอนนี้ของก็ค่อนข้างออกมา ดีอยู่ครับ นะครับ ออกเป็นของ damage ซะเยอะเลย ก็ถือว่าเกมนี้ก็เป็นใจให้เรานะครับ อ่ะ เราก็ซื้อเค้กเก็บไว้นะครับ เค้กกับบาดัมถ้าเกิดว่าเราทำสามดาวไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ เราแค่ให้มันใช้ skill พอละ นะครับ แต่ถ้ามีโอกาสทำได้ในช่วงหลังๆเกมเนี่ย เราก็ควรทำไว้นะครับ นะครับ อันนี้ผมลงเผ่าสัตว์ป่าไปห้าแล้วครับ carry สอง แล้วก็ support สองนะครับ อันนี้ผมซื้อ อ่า ผมซื้อตัว คลิกซี่ครับ ซื้อมาเก็บไว้ เผื่อมาทำคอมโบกับเทลนะครับ แต่ก็จะเหมือนไม่ค่อยได้ใช้ครับ เพราะว่าเงินผมก็เยอะแล้ว แล้วก็ตัวก็เริ่มมาแล้วครับ เราสำคัญนะครับ เทลเนี่ย จะให้ออก skill รัวๆเนี่ย เราก็ต้องมีหนังสือนะครับ ถ้าไม่มีหนังสือเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เราก็ชนะอย่างสบายๆเลยครับ นะครับ ยังไงถ้ามีโอกาสเปิดกล่องนะครับ หนังสือเขียวเนี่ยสำคัญเลยครับ อ่ะ นี่เราได้สามดาวมาแล้วครับ ค่อนข้างดวงดีเลยครับ มาสามดาวหนึ่งตัวแล้ว อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ เพน่านะครับ เพน่าเนี่ยสามดาว สามดาวถือว่าเก่งนะครับ เพราะ skill เขาเนี่ยมัน มันค่อนข้างแรงนะครับ ดูถูกไม่ได้ครับ ตัวหนึ่งดาวเนี่ย บางตัวก็เก่งนะครับ อ่ะ อันนี้ผมจะลงนะครับ เพิ่มเอลมานะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดเนี่ยเขาล้วงเทลเราไม่ได้ เราก็ชนะครับเทลเราก็ยังถือว่าเป็นคีย์หลักเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมเอาบาดัมออกนะครับ ตามเมื่อกี้เพราะว่าของเรายังมีไม่ถึงครับ เราก็ลงคลิกซี่ไปก่อนนะครับอ่ะ อันนี้ผมกดซื้อมาผมขายไปละ ไม่ได้ใช้ครับ ซื้อมาตัวเดียวพอแล้ว เอามาลองเฉยๆนะครับ อันนี้ ค่อนข้าง หวาดเสียวครับตานี้หวาดเสียวเลยนะครับ เราเกือบเกือบชนะนะครับตานี้แต่เราแพ้ นะครับ เพราะว่าเขาล้วงเทลเราได้ตายก่อนนะครับ เราก็ อาจจะแพ้ได้ นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะชนะยาวนะครับจนหมดกระดาน นะครับเราเสียเลือดแค่ครั้งเดียว จากเกมที่แล้วนะครับผมจะเป็น support สามนะครับ จะ heal พร้อมกันสองตัวนะครับแต่ เดี๋ยวดูนะครับว่าผมจะเอาตัวอะไรมาเนาะ ก็บอกไปตั้งแต่ต้นแล้ว ก็คือมาลอดนะครับ เราจะเอามาช็อกนะครับ แต่เราก็ต้องดูด้วยนะครับของเราเนี่ย ถ้าเราของไม่มีมันก็ มาลอดเอามาก็ไม่มีประโยชน์นะครับตายก่อนไม่ได้ช็อก ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ อ่ะเราซื้อเทลเก็บไว้ อาลิก็ซื้อมาเก็บไว้ครับเผื่อว่าอาจจะได้ลง นะครับเป็นฮิลสอง ก็แล้วแต่เราครับอันนี้ก็ลองดูของครับ ตัดเลือดครับใส่ตัดเลือดให้เทล อ่ะอันนี้ลงเป็น เป็นฮิลสองแล้วนะครับอ่ะ support สาม heal สองตัวเนาะ อันนี้ก็จัดนะครับ ให้มัน balance นะครับ อ่า carry แยกซ้ายขวาเลยนะครับ แต่ก็ต้องดูนะครับการวาง carry เนี่ยถ้าเกิดเราโดน อ่าโดนคาเบนี่นะครับเราก็ควรวางอีกตัวหนึ่งครับเยื้องมากลางนิดนึงนะครับ เราก็จะหลบได้นะครับ แล้วก็วางพวกแทงให้มันเยื้องๆออกไปข้างนอกนิดนึงนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะโดนคาเบนี่เนี่ยเราจะโดน เอ่อ carry จะโดนตัวหนึ่งอยู่แล้ว อันนี้ก็เลือกของใส่ครับตานี้มีแต่ของ damage ล้วนๆเลยครับ เยอะเกินไม่มีตัวใส่ อันนี้ผมก็เลือกใส่ตัวอยู่ครับใส่ตัวไหนดี ผมใส่ให้เพน่าเลยครับไม่มีตัวใส่ของเต็มหมดแล้ว นะครับ carry เราของเต็มหมดแล้ว อันนี้จะดูนะครับว่ามีสามดาวนะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เห็นไหมครับ เราก็สมัครชนะง่ายๆเลย เงินผมก็เก็บไว้นะครับ รอมาหลอดมานะครับ อย่าไปกดสุ่มเยอะๆนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ย คนเล่นเผ่าสัตว์ป่าเนี่ย จะมีแค่เรากับอีกคนนึงนะครับ มากสุดก็แค่สามตัวนะครับ ยังไงตัวมันมาหาเราอยู่แล้ว อย่าไปกดรีเยอะนะครับ เพราะว่าเราจะใช้อัพไปเลเวลเก้าเหมือนเดิมนะครับ สูตรเดิมนะครับ จะขึ้นเลเวลเก้าให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเผ่าสัตว์ป่าเนี่ย ถ้าเราได้หกตัวเมื่อไหร่นะครับ จะเก่งมากนะครับ เห็นไหมครับ คาเบนี่ยิงเรา ไม่โดนนะครับ ไม่โดน carry เราเลย เห็นไหมครับ เราจะต้องวาง เอ่อ พวกแท้งเนี่ยยื้อเข้ามานิดนึงนะครับ ถ้ามันยิงเข้าเคสเราเนี่ย เคสเราไม่น่าตายนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ตายอยู่แล้ว เคสจะกลางอันติก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ผมกดข้ามไปเนาะ จริงๆเราต้องซื้อมาลอตนะครับ เพราะว่าเราจะเล่นมาลอตตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เห็นไหมครับ สบายเลย ในรอบนี้เนี่ยผมจะเน้นเคสนะครับ เพราะผมว่าของที่ได้มาเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับเคสมากกว่านะครับ เห็นไหมว่าครับว่าเคสใส่ดาบคิอยู่ครับ ไอเทมโจมตีของ carry เหลือเยอะเลยครับ อ่ะ อันนี้ผมกำลังคิดนะครับว่า เอ๊ะ เราจะใช้ตัวไหนดี เทน เทนดีไหม นะครับ อันนี้เอามาลองครับ เอามาลงดูว่า เออ โอเคไหม ตอนนี้เราก็เลเวลเก้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ในรอบที่ ยี่สิบ ถือว่าก็ค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะว่าเผ่าสัตว์ป่าเนี่ยจะเก่งได้ต้องเลเวลเก้านะครับ เมื่อลงหกแล้วเรามีตัวฮิวนะครับ อันนี้ผมกำลังชั่งใจอยู่นะครับว่าตัวไหนดี มาหลอดมาบ่อยมากครับ เห็นไหมครับก็กดข้ามไป มาหลอดจริงๆแล้วเอาแค่สองดาวก็พอแล้วครับ ให้มันถึกนิดนึงครับสองดาว นะครับ ถ้าดาวเดียวส่วนใหญ่จะโดนฆ่าก่อนนะครับ ไม่ทันได้ช็อกเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ของเคสไว้นะครับ ให้อันติก่อนนะครับ มาหลอดเราจะกระโดด สองถึงสาม รอบนะครับ ต่อตา นี่ครับ อันนี้เราโดน เราโดนคาเบนี่เนาะ แทบจะหมดกองเลย นะครับ แต่ดูนะครับ ดูเคสนะครับ เคสผมใส่ดาบคีไว้ครับ ตีตายเลย นะครับ อ่ะ เราก็ซื้อของที่เป็น อ่ะ รีมานานะครับ เราก็ต้องดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าของเรามีครบแล้วเนี่ย ของรีมานาเนี่ย เราก็ไม่ควรเอามาเยอะเกินไปนะครับ เพราะบางทีผมบาง บางตาก็เป็นเหมือนกันนะครับ คือเรา เราเหมือนเราอยากได้นะครับ เราก็ซื้อเยอะๆเลย จนบางทีเฮ้ย เต็มไปหมดเลย เราต้องการ damage นะครับ บางที อันนี้นะครับผมก็อ่ะไปลองใส่ deck เดิมนะครับ คือเป็น support สาม เผ่าสัตว์ป่าหกนะครับ carry สองนะครับ เหมือนเดิม นะครับ เห็นไหมครับ เงินเหลือเลยครับ ตอนนี้ผมซื้อมาหลอดมาละ นะครับ เดี๋ยวจะลองนะครับ ลองดูว่า ถ้ามาหลอดช็อกแล้วเป็นยังไงนะครับ นะครับ ผมใส่เลยครับให้มาหลอด ต้นเกมให้ช็อกเลยนะครับ อันนี้ผมโดนคาเบนี่ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ อันนี้เหมือนจะทับซ้อนกันด้วยนะครับ บาดัมฝังไปก่อนแล้วมาหลอดซ้ำนะครับ ไม่โดนนะครับ แต่เป็นยังไงครับ เทล เทลยิงรัวเลยครับ เรียบร้อย นะครับ อ่ะ มาหลอดมาสองดาวแล้วนะครับ อันนี้เราใส่ดาบคินะครับ แล้วก็เคี้ยวให้มาหลอดเลยนะครับ อ่ะ เราซื้อเก็บไว้นะครับ เจอมาหลอดแล้วก็ซื้อเก็บไว้ แต่ว่าเราก็ ควรจะให้เงินเราอะเกินสามสิบไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกินสามสิบเราก็ได้โอกาสสุ่มเยอะนะครับ เผื่อเราจะทำสามดาวนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็เกือบลืมนะครับ เกือบลืมจะเอาบอดัมออกนะครับ อ่ะ อันนี้เราจะฟินิกซ์ขึ้นมาเป็นสามดาวแล้วครับ แต่ว่าฟินิกซ์เนี่ย ผมว่าสามดาวกับสองดาวเนี่ย ไม่ได้ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ ตายไวเหมือนเดิม แต่ถ้าเทลสามดาวเนี่ยครับ คนละเรื่องเลยนะครับ เอาละครับ เอาบอดัมกลับมานะครับ ก็กะว่าจะทำมาหลอดสามดาวเหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าตัวออกมาครบเนาะ อันนี้ผมได้ไอเทม โจมตีของ carry นะครับ ไอเทม damage นะครับ อ่ะ ตีเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่รู้จะใส่ตัวไหนเนาะ มาเยอะไปหมดเลยตานี้ กลับกลายเป็นเกาะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เกาะไม่มี เราอาศัยให้ ulti เลยครับ อันนี้ ถือว่า ไฮยาเตะสามดาวเนี่ยเก่งนะครับ ค่อนข้างเก่งเลย แต่ว่า ตัวเราเก่งกว่า นะครับ เทลโดนมานี่ถึงกับร้องเลยครับ เขาก็เก็บเก็บตัวไปครับ ตอนนี้เงินเราเฟ้อมาก นะครับ เล่นไปเล่นมานะครับ เหลืออยู่สามคนแล้วตอนนี้ เล่นจนชนะเพลินจน ไม่ทันรู้ตัวเลยนะครับ ก็แนวทางการเล่นสัตว์ป่านะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าช่วงแรกตัวเรายังไม่ออกนะครับ เราซื้อตัวอื่นมาก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากให้เน้นนะครับว่าถ้าเป็นอย่างยอนเนี่ย เราก็ไม่ควรจะทำสองดาวนะครับ ถ้าเกิดเราจะเล่นเทลอยู่แล้วเนี่ย แต่จริงๆยอนมาใช้แทนเทลได้นะครับ แต่ผมว่าเทลอะดีกว่า แต่ถ้ามันออกจริงๆแล้วยอนก็ใช้แทนได้นะครับ แต่ไม่ควรทำสองดาวเพราะว่าอะไรเราขายขาดทุนนะครับ เราควรซื้อหนึ่งดาวมามากกว่า ในช่วงต้นเกมนะครับ หนึ่งดาวมาทำสองดาวอะไรเงี้ย แล้วก็ขายได้ไม่ขาดทุนนะครับ อันนี้เราก็เก็บไปเรื่อยนะครับ อันนี้สังเกตนะครับ ผมกดจนหมดเลย ตอนนี้ตัวเราก็ค่อนข้างเฟ้อมากครับ ไม่รู้ไอเทม damage เนี่ยเยอะไปไหน นะครับ ไอเทมป้องกันน้อยมาก แล้วก็ไปดูตัวนิดหนึ่งครับ ปัญหาเรา จะมีอยู่นะครับ ก็มีตัวม้านะครับ พออันติมาเนี่ยตายยากมาก นะครับ แต่ถ้าว่าเทลเราอยู่เนี่ย เราก็ สบายอยู่แล้วครับ นะครับ เวฟที่ยี่สิบเก้าแล้ว ใกล้จบแล้วครับ อันนี้ผมขายเทลสองดาวเลยนะครับ ให้มาหลอดเป็นเก้า เอ้ย เป็นสามดาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่ามาหลอดสามดาวจะเป็นไง อ่ะ ลงมาช็อกเลยครับ ช็อกพร้อมกับเคสเลย อันติเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ ทีที่สองนะครับ รัวครับ รัว ทีที่สามนะครับ เห็นไหมครับ ลิสต์ของสามดาวนะครับ ถ้าเราทำได้รีบทำเลยนะครับ มาลอดเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงนะครับ เพราะว่าเวลาช็อคเนี่ย โอ้โห แรงมาก จริงๆก็น่าเล่นนะครับ เด็กเป็นของ demon demon สามตัวเลยเนี่ย เวลาถ้ามาลอดช็อคเนี่ย แต่ผมว่ามองว่าที่มันไม่ค่อยน่าเล่น เพราะว่ามันมาช่วงหลังเลยครับ แล้วเราต้องเก็บ เก็บตั้งแต่แรกนะครับ ตัวที่เป็น demon แต่มาลอดเนี่ยจะมาประมาณช่วง wave wave อ่า ช่วงเลเวลที่แปดนะครับ ผมว่าก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นจัดตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆดีๆ มันก็น่าจะเล่นได้ครับ ค่อนข้างแรงเลยครับ ช็อคทีนึง แล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากครับ ก็กดเล่นๆไปนะครับ จัดนิดนึง ผมจะชอบเอาเพน่าไว้ข้างๆเทลนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ มานะครับ จัดตัวนิดนึง ผมจะเอาเพน่าไว้ข้างๆเทลนะครับ อันนี้คือถ้าไม่มีตัวล้วงก็โอเคไปนะครับ เห็นไหมครับตัวม้าเราเนี่ยตายยากจริงๆครับ แต่ว่าก็ไม่พ้นเราครับ